สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกันในชั่วโมงเรียนภาษาไทยน่ารู้กับครูพิมพ์ลักษณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับคำประสมนะคะ การสร้างคำประสมนั้นมีวิธีการอย่างไร เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำประสมมีลักษณะอย่างไร คำผสมก็คือคำที่เกิดจากการนำคำมูลที่เป็นคำไทย หรืออาจจะเป็นคำที่มาจากภาษาอื่น เช่น ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาเขมร ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ซึ่งเป็นคำมูลที่มีความหมายต่างกัน ตั้งแต่สองคำขึ้นไป มารวมกันทำให้เกิดคำใหม่ และมีความหมายใหม่ หรืออาจจะมีความหมายที่ยังคงเค้าความหมายของคำเดิมอยู่ก็ได้ค่ะ วิธีการสร้างคำประสมนั้นมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่ง คำประสมที่เกิดจากคำไทยผสมกับคำไทยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรานำคำไทยคำว่าแม่ มารวมกับคำว่าน้ำ เกิดเป็นคำใหม่คำว่าแม่น้ำ ซึ่งคำว่าแม่น้ำเป็นคำประสม ที่เป็นคำใหม่ แต่ยังคงเค้าความหมายของคำเดิมอยู่ คือมีความหมายเกี่ยวข้องกับคำว่าน้ำอยู่นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สอง คำประสมระหว่างคำไทยกับคำไทย เช่น การที่เรานำคำว่าเตา มารวมกับคำว่ารีด ก็จะเกิดคำประสมคำใหม่ ก็คือคำว่าเตารีด ลักษณะของคำประสม ข้อที่สอง คือคำประสมที่เกิดจากคำไทยผสมกับคำต่างประเทศนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรานำคำว่าเตา ซึ่งเป็นคำไทย ผสมกับคำว่าแก๊ส ซึ่งเป็นคำภาษาอังกฤษ เราก็จะได้คำประสมคำใหม่ ก็คือคำว่าเตาแก๊สนั่นเองค่ะ คำว่าเตาแก๊สเป็นคำใหม่ แต่ยังมีความหมายที่คงเค้าความหมายเดิมอยู่ คือมีความหมายว่าเตาหุงต้มที่ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สอง คำประสมที่เกิดจากคำไทยผสมกับคำยืมต่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่น นำคำว่าลูกซึ่งเป็นคำไทยไปผสมกับคำว่าศิษย์ซึ่งเป็นคำในภาษาบาลีสันสกฤต ก็จะเกิดคำประสมคำใหม่ คือคำว่าลูกศิษย์ มีความหมายว่าผู้ศึกษาเล่าเรียน หรือผู้ที่อยู่ในความคุ้มครองดูแลของอาจารย์ ลักษณะของคำประสมข้อที่สาม คือคำประสมที่เกิดจากคำภาษาต่างประเทศมาผสมกัน ยกตัวอย่างเช่น การนำคำว่ารถ ซึ่งมาจากภาษาบาลี รวมกับคำว่าทัวร์ ซึ่งเป็นคำจากภาษาอังกฤษ เกิดเป็นคำประสมคำว่ารถทัวร์ ซึ่งมีความหมายว่า รถปรับอากาศประจำทางที่เดินทางระหว่างจังหวัด ตัวอย่างที่สอง คำผสมที่เกิดจากคำภาษาต่างประเทศผสมกัน ยกตัวอย่างเช่น การนำคำภาษาสันสกฤต คำว่าสารมารวมกับคำว่าพิษ เกิดเป็นคำผสมคำใหม่คือคำว่าสารพิษ หมายถึงสารที่เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จบไปแล้วเรื่องคำประสม เดี๋ยวครูจะทบทวนเรื่องคำผสมให้นักเรียนอีกรอบนึงนะคะ ข้อหนึ่ง คำประสม อาจจะผสมระหว่างคำไทยกับคำไทยค่ะ ข้อสอง คำประสมอาจจะผสมระหว่างคำไทยกับคำภาษาอื่น ข้อสาม คำประสมอาจผสมระหว่างคำภาษาอื่นด้วยกัน และข้อที่สี่ คำประสมต้องเกิดเป็นคำใหม่ อาจจะมีความหมายใหม่ หรือมีความหมายคงเค้าความหมายเดิมอยู่ก็ได้ค่ะ